เอามันจับกับปิ่นมันต้องหันข้างปิ่นเงาหันข้างฝั่งนู้นปิ่น โอ้ไม่มันคือวิดีโอพี่ เพื่อนเพื่อนจะทำแบบตึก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 ไอ้หน่อยเข้ากับเพลงตึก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  เอาเลยเอาใหม่สามสองขอแรงแรงขอแรงตึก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 
เห็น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 
หมาย
ครับ
หมายช่วยเต้นให้เราหน่อยเต้นเหมือนเคาะเคาะไข่บนตู้
เดี๋ยวตาต้องไปอยู่ตรงนู้นน่ะ มันไม่รวยเท่า
ไหนวิว วิวสวยมากวิวฉากนี้
เราอยากกินโกโก้ที่ไม่หวานแต่เป็นโกโก้ที่เข้มข้นแบบช็อกโกแลตโกโก้
คือเพื่อนจะใช้คนละ
คือมันเด้งออกแล้วว่ามันแน่นแล้วนะ
แล้วใครให้เคลียร์กับมัน ขอชอบ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
บัวรวยบัวรวย
แล้ว โอ้ เออโอ้โอ้เอ๊ะสัตว์วันเกิด สัตว์วันเกิดนะคะ
แปดแล้วเหรอแก่จังแล้วไม่ไหวแล้ว
พักก่อนพักก่อน
ระวังนะข้างใต้มันจะ มันเหลว
ดูสิ
กับข้าววันนี้นะคะข้าวเหนียวไก่ทอด เวลาจะหั่นนะคะต้องใช้แรงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันแล้วก็หั่น
ทำมุมองศาค่ะเท่าไหร่คะ
มุมองศาประมาณหกสิบค่ะดูดูมุมช้อน
ถ้าเกิดว่ามันเฉียงนี้เราต้องแตกมุมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ยังไม่ออกนะค่ะออกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินคำแรกกัน
สวัสดีค่ะ ไหนเลยอ่ะ เขาไม่ค่ะหู พี่มาเข้ากล้องเร็ว
เดี๋ยวเราขอดูใกล้
พี่มาเข้ากล้องเร็ว
สวัสดี ไหน
<laughs> ช่วงโควิดนะคะช่วงนี้
โอริโอปั่นไข่มุกค่ะ เป็นเครื่องดื่มโปรดของพิมพ์นะคะ
ร้านน้ำ ที่นี่เป็น
เออ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวอย่าหันมองไป หันมองเรียบร้อยแล้วเลยก็สบตาไป
เรียบร้อยแล้ว แล้วเจ้า แม่ไปไปไหนฝั่งนี้
อย่าเลิกอย่าเลิก
ไปทางนู้น นี้นะพี่ วิวนี่ก็ นี่นะคะคุณปิน
มีฉันคนไหน
ป่านแกหยุดถ่ายดิ ไม่ได้ทำคลิปไม่จบทีต้องถ่ายเก็บไปเยอะๆจะได้ไปต่อคลิปต่อค่ะ อีกหนึ่งเดือนค่ะจะจบแล้ว
สวัสดีค่ะ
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 Hi Hi อะไร Hi ไทยเหรอ
Hi everyone
Hi everybody วันที่ยี่สิบเก้ามกราแล้วเพื่อนก็ยัง
อย่าถ่ายดิอ้วน
แล้วมันก็ยังซนดึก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 อยู่เหมือนเดิม โสดค่ะโสดมากค่ะ
ฝรั่งโสดจีบปิ่นค่ะ
คนนี้นะคะ
เออ
ต้องฝรั่งค่ะ
บอกสเปคก่อนบอกสเปค
ต้องฝรั่งค่ะคนนี้
ปิ่นชอบของนอก
อายุสามสิบอัพขึ้นไปค่ะ
เดี๋ยวปิ่นชอบสามสิบอัพขึ้นจริง
จริง
เราเหรอเราชอบสามจูรู้แค่นี้
แต่แต่แต่ถ้าคนนั้นถึงสี่สิบมันก็ชอบสี่สิบอัพตรงนี้
โอ้ย
โอ้ยบ้าน่ะ
ลอยไม่ได้บอกว่าคนเรามีแรงโน้มถ่วงโอ้
ไม่ ตั้งแต่มสี่อันนี้
มอเสียอะไร
ไหมใช้ไอเนี้ยตั้งแต่มสี่
แล้วจริงอ่ะป่านแล้วมันจะลอยยังไงป่านจะลอยไหม
ไหมดู
มันมันลอยมันลอยได้อย่างเดียวคือแกกระโดดตึกอ่ะลอยได้แน่นอน
ไหมดูหน้า คนวันนี้นะคะก็อยู่ที่หอเนาะพร้อมยัง เอ่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใหม่
วันนี้ผมใหม่สวยไหมคะ
วันนี้ผมไม่สวยค่ะ
ป๊าป๊าทำให้
ป๊าป๊าทำไม ป๊าป๊าอีกแล้ว
แล้วก็เบบีทำให้ด้วยสองคน
เบบีเบบีไหนอีกคะ
แนท
เบบีแนทกับเบบีใครคะ
กับป๊าป๊า
กับป๊าป๊านะคะ
แล้วลูกตัวเองไม่ทำให้บ้างหรอคะ
ไม่ทำค่ะ
อันนี้มันชอบจริงๆเลย
ปินซื้อให้กล้องหน่อยเร็วสภาพเธอตอนนี้คือแบบ ดู fresh มาก ไปค่ะทุกคนแค่นี้แหละค่ะไม่มีอะไร อยากถ่ายอีกวิดีโอไหมอ่ะไหม say hi ให้ไอ้แตนหน่อย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเหลือเวลาอีก
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ วันนะคะที่ เราจะได้อยู่ด้วยกัน ถ้าทุกคนนะคะ เปิดคลิปคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่า อย่าลืมคิดถึงใหม่กันนะคะ
มันต้องจบว่าคิดถึงมัน
อย่าลืมคิดถึงแม่ไหมกันนะคะเบบีทุกคน
ทุกคน
เบบีของใหม่ๆทุกคน อย่าลืมคิดถึงใหม่ๆกันนะคะ
โอ้ my god
ในวันที่เราท้อมีปัญหา
มันมาแล้ว
เปิดคลิปคลิปนี้
มันมาแล้ว
และคุณก็จะมีรอยยิ้ม
บอกว่าหนักไป มาไหมพอแล้วโดนยึดโดนยึดช่องแล้ว
ยิ้มกับปัญหานะคะ
โดนยึดช่องแล้ว
สู้ๆค่ะ ไม่มีไม่เป็นกำลังใจให้ บ๊ายบาย ที่บอกเลิกวันนั้น ฉันไม่ได้ตั้งใจ
แทนสนุก
ไม่ขอรักใคร นอกจาก
ว่าอีไปของยายแซงเกิล
หก ศูนย์สี่นะครับ
สนุกเหรอ
จุ๊บ
เล่าดิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน
เราแนะนำซีรีส์เกาหลีหน่อยที่เธอ